มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ เจ้าคนใจแคบ เห็นแก่ตัวที่สุด ไม่แปลกใจเลยที่เขาจะเรียกตนเองว่าดอนร่า เด็กสาวพึมพำกับตนเองขณะที่กำลังเดินตามไป ฮันเซนตกลงที่จะช่วยเธอจัดการกับแพะสีเงิน แต่เขาขอดาบพระจันทร์สีม่วงอีกเล่มหนึ่ง ดาบพระจันทร์สีม่วงนั้นเป็นดาบคู่เล่มหนึ่ง เป็นดาบสั้น ส่วนอีกเล่มเป็นดาบยาว ฮันเซนรู้สึกดีที่ได้รับพวกมันมา ถึงเขาจะยังไม่มีเวลาตรวจสอบอย่างละเอียดแต่อย่างน้อย พวกมันก็ดูดีกว่ามีดนอแรด เด็กสาวคนนั้นชื่อว่าไฮเอ๋อ เธอบอกว่าตนเองมาจากทะเล แต่นอกจากนั้นแล้วเธอก็ไม่ได้บอกอะไรอีก ซึ่งฮันเซนเองก็ไม่ได้สนใจที่จะถามข้อมูลของเธอมากไปกว่านี้เช่นกัน ฮันเซนแค่จะช่วยเธอล่าซีโนเจนิกตัวหนึ่ง หลังจากนั้นพวกเขาก็จะแยกทางกัน ดังนั้นมันจึงไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องรู้จักไปมากกว่านั้น ไฮเอ๋อเป็นคนนำทางไป แต่เธอเองก็ไม่ได้คุ้นเคยกับสถานที่แห่งนี้เช่นเดียวกัน และหลังจากที่เดินทางอยู่นาน เขาก็ยังไม่เห็นซีโนเจนิกเลยสักตัว ยิ่งไม่ต้องพูดถึงซีโนเจนิกที่เป็นแพะ ช้าก่อน ฮันเซนดึงไฮเอ๋อไว้ ก่อนที่จะพาเธอไปหลบหลังก้อนหิน ฮันเซนโผล่หน้าขึ้นมาจากก้อนหินและมองเห็นคนกลุ่มหนึ่งกำลังต่อสู้กับซีโนเจนิก ซีโนเจนิกตัวนั้นเป็นหมีที่มีหกแขน อุ้งมือของมันนั้นดำสนิทเหมือนกับหินออบซิเดียน ตัวของมันนั้นลุกไหม้ด้วยเปลวไฟสีดำ และเมื่อมันทุบพื้นก้อนหินก็จะขาดเป็นสองท่อนพร้อมกับลุกไหม้ด้วยเปลวไฟที่ร้อนแรง ซึ่งระดับบารอนนั้นไม่น่าจะมีพลังมากมายขนาดนั้น ดังนั้นมันจึงเป็นซีโนเจนิกระดับไวคาวอย่างแน่นอน ผู้ที่กำลังต่อสู้กับหมีหกแขนอยู่นั้นคือชาวเคสกลุ่มหนึ่งที่มีสมาชิกจากเผ่าพันธุ์อื่นปะปนอยู่ด้วย พวกเขามีขุนนางอยู่ด้วยถึงสิบคน หนึ่งในขุนนางปลดปล่อยแสงสีเขียวออกมาจากดาบ และด้วยความช่วยเหลือจากขุนนางคนอื่นๆ เขาก็สามารถสร้างบาดแผลฉีกขาดหลายแผลให้กับร่างกายของหมีได้ การต่อสู้นั้นใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดแล้ว และไม่นานหลังจากนั้นหมีหกแขนก็ถูกล้อมจนกระทั่งขุนนางคนนั้นสามารถตัดหัวของมันได้ในที่สุด ทีมนักล่านั้นสูญเสียคนไปจำนวนหนึ่ง แต่การฆ่าซีโนเจนิกระดับไวคาวได้นั้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่าแล้ว ออกมา ขุนนางที่ถือมีดดาบอยู่หันมาทางก้อนหินและพูดออกมาอย่างเย็นชา แฮนเซนหันไปมองไฮเอ๋อก่อนที่จะเผยตัวเองออกมา ไฮเอ๋อนั้นเผลอไปถูกก้อนหินเข้าทำให้ตำแหน่งของพวกเขาถูกเปิดเผย พวกเราแค่บังเอิญผ่านมาเท่านั้น พวกเราไม่ได้มีจุดประสงค์ร้ายอะไร แฮนเซนยืนขึ้นและก่อนที่จะยกมือขึ้นไปให้อีกฝ่ายได้เห็น ในทีมของพวกเขามีขุนนางคนหนึ่งที่เป็นระดับไวคาว และทีมของพวกเขาก็แข็งแกร่งพอสมควร ฮันเซนมาที่นี่เพื่อล่าซีโนเจนิกเท่านั้น ดังนั้นมันไม่มีความจำเป็นที่เขาจะต้องไปมีเรื่องกับคนอื่น ขุนนางที่ถือดาบเริ่มพูดอะไรบางอย่างกับคนของเขา ก่อนที่สีหน้าของพวกเขาจะเปลี่ยนไป เขาพูดกับฮันเซน ข้าไม่รู้ว่าพวกเจ้ากำลังออกล่าที่นี่ พวกเราจะไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ หลังจากนั้นพวกเขาก็รีบจากไปอย่างรวดเร็ว กลุ่มของพวกเขาจากไปโดยทิ้งร่างของหมีหกแขนเอาไว้ ฮันเซนขมวดคิ้วและหันกลับไปมองไฮเอ๋อ เขารู้ว่าตนเองไม่น่าจะมีอำนาจพอที่จะทำให้พวกเขารีบจากไปได้ ดังนั้นฮันเซนจึงคิดว่าการที่พวกเขามีปฏิกิริยาแบบนั้น ก็ต้องเป็นเพราะเธอแน่ๆ ไฮเอ๋อรีบวิ่งเข้าไปหาร่างของหมีหกแขนในทันที และตัดอุ้งหมีของมันออกมา จากนั้นเธอก็เก็บพวกมันทั้งหมดเข้าไปในกระเป๋า ฮันเซนขมวดคิ้วและเริ่มเดินทางต่อ มันน่าแปลกที่นักล่าทุกคนนั้นเมื่อได้เห็นไทเอ๋อพวกเขาก็รีบวิ่งหนีไปราวกับเห็นผี ซึ่งแม้แต่เหยื่อที่พวกเขาต่อสู้อย่างยากลำบากก็ไม่ได้เอาติดตัวไปด้วย นักล่าหลายต่อหลายคนต่างก็ทิ้งร่างของซีโนเจนิกที่พวกเขาล่าได้เอาไว้ทำให้ฮันเซนอดไม่ได้ที่จะรู้สึกราวกับว่าพวกเขากำลังปล้นคนอื่นอยู่ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นไฮเอ๋อก็ไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับมัน เธอแค่เก็บชิ้นจากร่างของซีโนเจนิกที่ถูกทิ้งเอาไว้ ไฮเอ๋อ เธอเป็นใครกันแน่ แฮนเซนขมวดคิ้ว เขาคิดว่าคำตอบคงจะเป็นอะไรที่ไม่ใช่เรื่องดี เขาไม่ได้เผชิญหน้ากับซีโนเจนิกตัวไหนเลย แต่ไฮเอ๋อก็ยังได้รับรางวัลกลับไปด้วยจำนวนมาก นอกจากหมีหกแขนระดับไวคาวแล้วเธอยังได้ชิ้นส่วนของซีโนเจนิกระดับบารอนอีกหลายตัว คิงแคิง คิง คิง ขณะที่แฮนเซนเหลือบไปมองไฮเอ๋อด้วยความสงสัยก็มีเสียงระฆังดังขึ้นมา เมื่อไฮเอ๋อได้ยินมันสีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไป เธอดึงแขนของแฮนเซนพร้อมกับพูด ผิดทาง ไม่ใช่ทางนี้ พวกเราควรจะไปทางอื่น หลังจากนั้นไฮเอ๋อก็ลากแฮนเซนออกไปจากทางที่เสียงระฆังดังขึ้นมา แต่ไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงสั่นของระฆังอีกครั้ง ซึ่งไฮเอ๋อก็ดึงแฮนเซนไปยังทิศทางอื่น แต่ไม่นานพวกเขาก็ได้ยินเสียงระฆังอีก ไฮเอ๋ออยากจะเปลี่ยนทิศทางอีกครั้ง แต่แฮนเซนได้ยินว่าครั้งนี้เสียงระฆังนั้นฟังดูใกล้มากๆ และไม่นานก็เห็นคนคนหนึ่งปรากฏตัวออกมาข้างหน้า ชายคนนั้นกำลังขี่หลังช้างตัวหนึ่งอยู่ เขาสวมชุดเกราะสีเงินใบหน้าของเขาไม่ได้หล่อเหลาอะไร แต่ให้ความรู้สึกที่พิเศษ มันดูเหมือนกับว่าพวกเขาไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้น ชายคนนั้นมีเขาสีดำคู่หนึ่ง นอกจากนั้นแล้วเขาก็ดูเหมือนกับมนุษย์คนหนึ่ง แต่ผิวของเขาดูซีดมาก ตั้งแต่เมื่อไรกันที่โจรสลัดเรียนรู้ที่จะขึ้นท่องเที่ยวบนบก ชายที่ขี่ช้างอยู่ยิ้มออกมา พวกเราไม่ได้มาท่องเที่ยว ข้ากำลังตามหาแพะสีเงินอยู่ นี่มันไม่ใช่เรื่องที่เจ้าต้องมากังวล ไฮเออเบะปาก ฮันเซนสามารถบอกได้ว่าเธอไม่ได้ชอบชายคนนี้มากนัก ชายคนนั้นยิ้มและพูดออกมา เมื่อนานมาแล้ว โจรสลัดนภาได้สาบานเอาไว้ว่าโจรสลัดจะไม่เข้ามาในระบบดังหยวน เป็นเวลาหนึ่งพันปี จนถึงตอนนี้มันก็เพิ่งผ่านไปแค่เจ็ดร้อยปีเท่านั้น มันทำให้ข้าเกิดคำถามขึ้นมา โจรสลัดนั้นเชื่อถือได้หรือไม่ ข้ามาแค่คนเดียวเท่านั้น และข้าก็ไม่ได้มาทำการโจรกรรมอะไร อย่ามาพูดจาไร้สาระ ไฮเออดูจะหงุดหงิดขึ้นมา ถ้าเจ้าไม่ได้เป็นโจรสลัด แล้วทำไมเจ้าถึงได้รับของพวกนั้นมาแบบฟรีๆ ชายคนนั้นถามออกมาพร้อมกับยิ้ม ข้าละเมิดคำสาบานแล้วมันจะยังไง เจ้าจะฆ่าข้า เจ้ากล้าพอที่จะทำแบบนั้นหรอ ไฮเออดูโกรธจัด ชายคนนั้นหัวเราะออกมา เจ้าเป็นโจรสลัดเผ่าพันธุ์ชั้นสูง ข้าจะปล่อยให้เจ้ามีชีวิตต่อไป แต่ข้าก็คงต้องสอนบทเรียนให้เจ้า หลังจากนั้นชายคนนั้นก็เงียบไป เขาหันหน้าไปมองที่หานเซิน ด้วยการที่นางละเมิดคำสาบาน ผู้คุ้มกันของนางที่เป็นเผ่าพันธุ์ที่ต่ำต้อยกว่านั้นจะต้องชดใช้ด้วยเลือด ฮันเซนไม่เข้าใจอะไรเกี่ยวกับคำสาบานนั้น แต่เขาเข้าใจว่านั่นคงจะเป็นโทษตาย เขาจึงรีบพูดขึ้นมา ข้าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับนาง และข้าก็ไม่ใช่โจรสลัด ถ้าเจ้าต้องการจะลงโทษใครสักคนก็ลงโทษนาง ไฮเออพูดเสริมขึ้นมา ใช่แล้ว เขาเป็นแค่คนที่ข้าจ้างมา เขาไม่ได้ทำการโจรกรรมอะไรทั้งนั้น ถ้าเจ้าจะลงโทษก็ลงโทษข้าได้เลย ชายคนนั้นดูเหมือนกับว่าเป็นยมทูต เขาพูดออกมา ใครจะต้องจบชีวิตลงในวันนี้ เจ้าหรือเขา เจ้าตัดสินใจเอาเองขึ้นแล้วกัน หลังจากนั้นชายคนนั้นก็ขี่ช้างจากไปราวกับไม่ได้สนใจคำตอบของเขา เขาหายไปในภูเขาพร้อมกับเสียงร้องของระฆัง เจ้านั่นเป็นใครกัน เขาไม่เข้าใจภาษาที่เราพูดหรือไง แฮนเซนพูด ให้เออดูคืนขม เธอพูดออกมา ดูเหมือนว่าเขาจะทำอย่างที่พูดจริงๆ นี่มันแย่มากๆ ข้าไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้น ถ้าเขาต้องการจะฆ่าใครสักคนจริงๆ ทำไมเขาถึงได้จากไปล่ะ ฮันเซนพูด ไฮเออส่ายหัว เผ่าพันธุ์ชั้นสูงอย่างเอียนเย่นั้นจะไม่ลงมือฆ่าเผ่าพันธุ์ที่ต้อยต่ำกว่าด้วยมือตนเอง เขาเพียงแค่ต้องพูดออกมา และคนอื่นๆก็จะพยายามแย่งชิงกันเพื่อให้ได้รับโอกาสนั้น มันคงจะอีกไม่นานก่อนที่พวกเราจะพบคนที่จะมาที่นี่เพื่อฆ่าเจ้า ข้าเป็นบารอนคนหนึ่ง ถึงมันจะไม่ได้ระดับสูงอะไร แต่นั่นหมายความว่าข้าเป็นขุนนาง อย่าพูดว่าข้าเป็นเผ่าพันธุ์ที่ต่ำต้อยได้ไหม แฮนเซนยิ้ม เขาไม่ได้กังวลอะไร ไม่สามารถที่จะออกจากรังไหมและกลายเป็นผีเสื้อได้ ถ้าเผ่าพันธุ์ของเจ้าไม่ได้อยู่ในจีโนฮอลล์ ถึงเจ้าจะกลายเป็นดยุคหรือราชาก็ตาม แต่เจ้าก็ยังจะถูกเรียกว่าเผ่าพันธุ์ชั้นต่ำอยู่ดี ไฮเออร์พูด รังไหมอะไร จีโนฮอลล์ที่เจ้าพูดถึงคืออะไร ฮันเซนถาม เขาสับสนกับสิ่งที่เธอพูดออกมา ข้าไม่รู้ ข้าแค่ได้ยินมาจากโจรสลัดแก่คนหนึ่งเท่านั้น ข้ารู้แค่ว่าถ้าเผ่าพันธุ์หนึ่งไม่ได้มีดวงไฟในจีโนฮอลล์แล้วก็ พวกเขาก็จะถูกเรียกว่าเป็นเผ่าพันธุ์ชั้นต่ำ ไฮเออร์พูด แต่นี่ไม่ใช่เวลาที่จะพูดถึงเรื่องนั้น เจ้ารีบออกไปจากที่นี่เถอะ อย่างน้อยๆแบบนั้นเจ้าอาจจะมีชีวิตรอดได้
ฮันเซนคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะพูดขึ้นมา
เราควรไปจากที่นี่ เขาต้องการจะฆ่าเจ้า และข้ามั่นใจว่าข้าหาทางเอาตัวรอดเองได้
ข้าทำแบบนั้นไม่ได้ ถ้าข้าหนีไป
ผู้คนก็จะคิดว่าพวกโจรสลัดนั้นหวาดกลัวต่อเอียนเย่
ไฮเออร์พูด ฮันเซนไม่รู้ว่าจะคิดยังไงกับสถานการณ์นี้ดี
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เราแค่จะมาล่าซีโนเจนิกเท่านั้น แต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย พวกเราก็ต้องวิ่งหนีเอาตัวรอด ดวงเรามันซวยจริงๆ ครั้งต่อไปก่อนที่จะออกล่า เราควรจะไปดูดวงหรือทำอะไรสักอย่าง
หลังจากที่เขาเดินไปได้ไม่ไกลก็มีเสียงฝีเท้าดังขึ้นมาราวกับเสียงฟ้าร้อง กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งลงมาจากภูเขาและตรงมาที่พวกเขา ฮันเซนสังเกตเห็นว่ามันมีกลุ่มคนที่พวกเขาเห็นก่อนหน้านี้ พวกเขาเป็นทีมนักล่าที่สามารถฆ่าหมีหกตัวได้ หัวหน้าของเขานั้นเป็นขุนนางระดับไวยขาวที่ใช้ดาบ สีหน้าของไห่เอ๋อเปลี่ยนไป เธอดึงให้ฮันเซนเดินเร็วขึ้น แต่ผ่านไปไม่นานก็มีขุนนางระดับบารอนและทหารอีกหลายคนเข้ามาขวางทางพวกเขา
ท่านหญิงจากเผ่าพันธุ์โจรสลัด พวกเรามาที่นี่เพื่อชีวิตของเขา ฉะนั้นได้โปรดถอยไป พวกเราไม่ต้องการให้ชุดของท่านต้องแปดเปื้อนเลือด
ไวคาวคนหนึ่งพูดกับไห่เอ๋ออย่างมีมารยาท
เขาคือคนของข้า พวกเจ้ากล้าแตะต้องเขาอย่างนั้นเหรอ
ไห่เอ๋อตอบอย่างเย็นชา
ท่านหญิง ได้โปรดอย่าทำอย่างนั้นเลย ถ้าพวกเราไม่พาเขากลับไป พวกเราทั้งหมดจะถูกฆ่าตายแทน
ไวคาวพูดอย่างใจเย็น แต่เขาได้ตัดสินใจไปเรียบร้อยแล้ว ถึงแม้เขาจะต้องล่วงละเมิดไห่เอ๋อจากเผ่าพันธุ์โจรสลัด แต่พวกเขาก็ยังต้องฆ่าฮันเซนให้ได้ โจรสลัดนั้นไม่ได้เข้ามาในดังหยวนเป็นเวลากว่าเจ็ดร้อยปี ส่วนเอียนเย่นั้นเป็นเผ่าพันธุ์ชั้นสูงของระบบดังหยวน ถึงพวกเขาจะไม่ได้เป็นที่นับถือเหมือนกับเผ่าพันธุ์โจรสลัด แต่ถ้าทางโจรสลัดต้องการที่จะมาหาเรื่องกับทางเอียนเย่ พวกเขาก็จะต้องผ่าน Holy Heavens ก่อน
ถ้าพวกเจ้าไม่กลัวตายก็เข้ามาได้เลย ข้าจะฆ่าทุกคนที่กล้าเดินเข้ามา
ไฮเออร์พูดพร้อมกับหยิบมีดเล่มหนึ่งขึ้นมา
ถ้าอย่างนั้นพวกเราต้องขออภัยด้วย ถึงพวกเราจะไม่กล้าทำร้ายท่านหญิง แต่พวกเราจำเป็นต้องทำแบบนี้จริงๆ
ไวคาวโบกมือให้เป็นสัญญาณขุนนางคนอื่นๆ หลังจากนั้นพวกเขาก็ค่อยๆตีวงล้อมเข้ามา ขณะที่ถืออาวุธจีโน่ที่เป็นโล่ไว้ ไวคาวนำดาบของตนเองออกมาและพุ่งเข้าไปหาฮันเซน ในจังหวะนั้นฮันเซนก็วิ่งหนีอย่างรวดเร็วราวกับสายลมไปในป่าที่อยู่ใกล้ๆ มันยากที่จะรู้ได้ว่ามีทีมนักล่าอยู่กี่ทีมที่ต้องการจะฆ่าเขา ซึ่งฮันเซนรู้ว่าตัวเองไม่สามารถฆ่าพวกเขาทั้งหมดได้ แถมส่วนหนึ่งของพวกเขาก็เป็นขุนนางระดับไวคาวด้วย ดังนั้นการจะรับมือกับพวกเขาทั้งหมดเป็นอะไรที่ยากลำบาก บารอนสองคนพยายามเข้ามาหยุดฮันเซนเอาไว้ แต่ฮันเซนที่เคลื่อนไหวไปทางซ้ายและขวาทำให้บารอนทั้งสองตัดสินใจผิดพลาด คนหนึ่งเคลื่อนที่ออกไปด้านซ้าย ส่วนอีกคนเคลื่อนที่ออกไปด้านขวา ทำให้ตรงกลางนั้นมีช่องว่างอยู่ ฮันเซนผ่านพวกเขาไปขณะที่ในมือทั้งสองข้างมีดาบสีม่วงส่องสว่างออกมา หลังจากนั้นไม่นานหัวของพวกเขาทั้งสองก็ลอยขึ้นไปบนฟ้าพร้อมกับมีเลือดกระเด็นออกมา ดวงตาของฮันเซนยังคงเยือกเย็น เขาผ่านอะไรมามาก และในการต่อสู้อย่างนี้การฆ่าใครสักคนก็ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกอะไรอีกต่อไป ถ้าอีกฝ่ายต้องการจะเอาชีวิตของเขา พวกเขาก็ต้องเตรียมตัวที่จะถูกฆ่าด้วยเช่นเดียวกัน ถึงแม้พวกเขาจะถูกข่มขู่โดยเอียนเย่แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่เขาจะเอาชีวิตของผู้อื่น มันไม่มีข้ออ้างใดๆสำหรับการเอาชีวิตผู้อื่นเพียงเพื่อตนเองจะได้มีชีวิตรอดต่อไป มานี่เจ้าคนชั่วมาให้ข้าฆ่าซะดีๆ ไวคาวดูโกรธเกรี้ยว ดาบยาวของเขาส่องสว่างออกมาด้วยแสงสีเขียวแล้วเขาก็ฟันมาที่หลังของแฮนเซนเลือดกลายพันธุ์ของแฮนเซนเริ่มเดือดขึ้นมา และด้วยชุดเกราะสาตงเสวียน มันก็ทำให้เขามีพลังของซีโนเจนิกและพลังของขุนนาง ในตอนนี้เขาแข็งแกร่งกว่าระดับบารอนทั่วๆไปมากนัก แฮนเซนเคลื่อนไหวราวกับเสือ เขาขยับร่างกายครึ่งบนไปด้านหน้าครึ่งฟุตเพื่อหลบดาบแสงที่พุ่งเข้ามา และในขณะที่แฮนเซนทำแบบนั้น เขาก็ใช้ดาบพระจันทร์สีม่วงฟันกลับไปในมุมที่ไวขาวมองไม่เห็น ซึ่งมันก็เฉือนเข้าที่ไหล่ของอีกฝ่ายได้สำเร็จ ดาบของแฮนเซนเฉือนลึกเข้าไปถึงสองนิ้ว แต่เขารู้สึกราวกับว่าฟันเข้าไปในกาว เขาไม่สามารถฟันใส่ชายคนนั้นได้อีกครั้ง ขณะที่ดาบของเขายังติดอยู่บนไหล่ของอีกฝ่าย ไวเขาไม่ได้คาดคิดว่าตนเองจะได้รับบาดเจ็บจากบารอนคนหนึ่ง เขาดูโมโหอย่างมากกับเรื่องนั้น เขาพยายามแทงใส่ฮันเซนโดยไม่สนใจบาดแผลที่ได้รับ เขาต้องการจะตัดหัวของฮันเซนให้ขาดซะเดี๋ยวนี้ แต่ฮันเซนได้คาดการเอาไว้แล้ว เขาออกแรงดึงดาบกลับมาพร้อมกับหลบดาบของอีกฝ่าย ก่อนที่จะวิ่งหนีเข้าไปในป่า มีบารอนอีกคนเข้ามาขวางทางแฮนเซนเอาไว้ หอกของบารอนคนนั้นกวัดแกว่งในวงกว้างราวกับมังกร บารอนคนนั้นไม่ได้ต้องการที่จะฆ่าฮันเซน เขาแค่จะหยุดฮันเซนเอาไว้เท่านั้น ไวคาววิ่งตามมาด้านหลังด้วยสายตาที่ดูเลือดเย็น เขาพยายามที่จะแทงใส่ฮันเซนจากด้านหลัง ฮันเซนไม่สามารถไปด้านหลังหรือด้านหน้าได้ และเขากำลังจะถูกแทงโดยไวคาวคนนั้น ฮันเซนตัดสินใจกลับไปเผชิญหน้ากับไวคาว เขาใช้ดาบพระจันทร์สีม่วงทั้งสองเพื่อรับดาบของไวคาว เขาไม่ได้ให้ความสนใจอะไรกับหอกที่อยู่ด้านหลัง บารอนคนนั้นสังเกตเห็นโอกาสเขาจึงใช้แรงทั้งหมดที่มีแทงเข้าใส่ฮันเซนจากด้านหลัง ในขณะเดียวกัน ดาบของไวคาวที่กำลังจะปะทะเข้ากับดาบคู่ของฮันเซน มันส่องสว่างออกมาจนย้อมทั้งป่าด้วยแสงสีเขียว ฮันเซนกระโดดขึ้นในอากาศอย่างกระทันหันด้วยท่วงท่าที่แปลกประหลาด มันเหมือนกับว่าเขากำลังนอนอยู่บนอากาศ เขาดันดาบของไวคาวออกด้วยดาบคู่ ขณะที่มันแทงผ่านหน้าของเขาไป หอกของบารอนแทงผ่านใต้ตัวของฮันเซนและไปถูกเข้าที่อกของไวคาว ขณะเดียวกันดาบแสงของไวคาวก็ตัดหัวของบารอนคนนั้น เลือดกระเด็นออกไปทุกหนทุกแห่ง ขณะที่ไวคาวดูโกรธอย่างมาก เขายังคงกวัดแกว่งดาบเพื่อไล่ล่าฮันเซนในป่าแห่งนั้นจบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ